ท่านผู้ชมครับขณะนี้เรากำลังจะพาท่านผู้ชมไปที่ ผาสวรรค์นะคะ ข้างบนนี้ อากาศเย็นดีแล้วก็บรรยากาศปกคลุมไปด้วย หมอก ให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศบริเวณนี้นะครับ นี่ครับ มองไม่เห็นอะไรครับหมอกปกคลุมหมดเลย อากาศสดชื่นดีจังเลยครับท่านผู้ชม เย็นสบาย บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม คนค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน หมอกล้วนๆครับท่านผู้ชมครับ มองไม่เห็นอะไรเลย ด้านหลังมีแต่หมอกนะครับท่านผู้ชมมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ แต่บรรยากาศสวยดี เลิศค่ะ
เอากล้องลงก่อน